เลยนะครับ เรา มา ลดสต็อกนะฮะลดราคาสะบั้นทันแหลงนะครับกับรถ turn นะครับรถ turn ที่โชว์รูมเรานะฮะในวันนี้ จับมา 4 คันนะฮะจับมา 4 คันกับราคาแค่แสนกว่าบาทนะฮะลูกค้าสามารถจับต้องได้สบายๆชิลๆนะฮะซื้อสดก็ได้นะฮะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะฮะเป็นรถที่ลูกค้า turn มาสภาพไหนก็มาสภาพนั้นก็จะมีทำความสะอาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องรถนะฮะแล้วก็ ดูแลเรื่องระบบให้มันสมบูรณ์พร้อมที่จะปล่อยให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเอาละฮะที่นี่คือโชว์รูมรถบ้านชวลิตนะครับ โชว์รูมเราอยู่ที่ พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะครับถ้าใครมาที่ ฝั่งตลิ่งชันนะฮะราชพฤกษ์เอ่ยกาญจนาภิเษกเอ่ยนะครับตัดเข้ามาเลยฮะที่ถนนบรมราชชนนีนะฮะแล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยครับสาย 1 สาย 2 สาย 3 สาย 4 สาย 5 ไม่ได้เข้าสาย 5 นะครับเลยสาย 5 ขึ้นมานะครับจะเจอโลตัสศาลายาเจอโลตัสศาลายาเสร็จนะครับเลยมาประมาณ500 เมตรนะฮะประมาณครึ่งกิโลนะฮะแล้วก็ จะเจอโลตัสแล้วก็ซ้ายมือนะฮะก็จะเจอตึกสีเทาดำสวยงามนี่เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับหรือใครมาจากทางกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ M81 ขึ้นฟรีนะฮะก็มาลงได้เลยครับตรงนครปฐมนะครับลงมาก็มาไล่มาตรงเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับแล้วก็ขับยาวมาจนถึงสาย 7นะครับแล้วก็มาเจอที่เซ็นทรัลศาลายานะครับเลยมาประมาณ300 เมตรนะครับตรงข้ามเยื้องๆนะฮะก็จะเจอตึกสีเทาดำสวยๆนี่นะฮะแล้วก็ไปกลับรถมหาเจนได้เลยนะครับเอาละฮะ เราหยิบขึ้นมา4คันนะครับตอนนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ2คันนี้นะฮะเป็นซิตี้นะฮะตัวรองท็อปตัวท็อปเลยนะฮะ2คันนี้นะฮะราคาแสนกว่าบาทเองแล้วก็รถใช้ดีมากที่สำคัญผมใช้อยู่ด้วยนะฮะรู้นิสัยหัวยันหางเลยนะฮะแล้วก็พลิกกลับฮะ2คันข้างหลังนะฮะ นี่ฮะนิสสันมาร์ชนะครับตัวท็อปเลยนะฮะ กับเจ้า Ford Focus นะครับ สีขาวจั๊วขนาดนี้นะฮะรถสวยเลยนะฮะ รถขับดีมากรถทุกคันขับดีหมดเลยนะครับเพราะว่าผมลองขับมาทุกคันหมดแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะย้ำนะครับว่าเป็นรถ turn เข้ามานะครับซึ่งเราจำใจที่ต้องซื้อนะครับคือสภาพที่มา มีเฉียวนิดเฉียวหน่อยโดนนิดโดนหน่อยประมาณนี้เราก็รู้นะครับแต่คือว่าเราก็ขายตามสภาพไปนะครับแต่รถขับดีทุกคันที่สำคัญเรารับประกันเลยนะครับโอนได้ทุกคันนะฮะเลขเครื่องตรงเลขถังตรงนะครับสามารถไปโอนที่ขนส่งได้ทั่วประเทศทุกคันเลยนะฮะตรงนี้สำคัญเลยนะครับ เอาเลยฮะ ขอสักครู่นะฮะเสียงชัดไหมครับภาพชัดไหมครับนะฮะ เสียงชัดภาพชัดนะครับกด11มาหน่อยวันนี้วันที่11เดือน11นะฮะ11 11นะฮะใครช้อปปี้แล้วหรือยังฮะใครช้อปปิ้งเกี่ยวกับการออนไลน์ครับวันนี้ลดระดับนะผมจัดไปแล้วนะฮะก็โดนไปพอสมควรนะฮะ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวผมสักครู่นะครับ ปึ๊บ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 โอเค วันนี้นะฮะรถสวยๆเรากลับมาที่ซิตี้ก่อนฮะเดี๋ยวสองคนนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ Honda City นะฮะสองคันนี้นะฮะสีดำกับสีเทานะฮะสีเทาออกสีเทานกพิราบนะครับก็จะเป็นรถ Honda City นะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเป็นรถที่ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับราคาไม่ตกศูนย์บริการเยอะหลายเพียบเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับเครื่องทนมากนะฮะเครื่องทนมากนะครับแล้วก็ดูแลง่ายอะไหล่นี่อยู่เต็มโอ้โหโลกโซเชียลไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อยู่ไหนเอ่ยสักครู่นะครับผมขอดูข้อมูลแป๊บนะฮะ โอเคเจอแล้วนะฮะ โอเคมาต่อนะครับ City 2คันนี้เราไปคันไหนก็ได้มาคันนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็น Honda City นะครับ 1.5V ตัวรองท็อปเลยนะฮะ 1.5V ตัวรองท็อปไม่เคยติดแก๊สทั้ง 2 คันนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สรถน้ำมัน pure เลยนะฮะรถขับดีมากใครได้คันนี้ไปบอกเลยไม่ต้องทำอะไรมากมายนะฮะรถพร้อมใช้งานนะครับขับดีนะเพลงเพราะที่สำคัญไม่ต้องห่วงครับเป็นรถเทิร์นก็จริงโละล้างสต็อกก็จริงนะครับสามารถไปโอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศนะครับไม่ต้องห่วงครับเราตรวจสอบตรงเรื่องนี้มากเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คันนี้นะฮะ ป้ายแดงคันนี้มันก็อยู่ประมาณ 600,000 ได้นะฮะป้ายแดง 600,000 ได้วันนี้นะฮะเราทำราคาพิเศษเลยนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 เท่าไหร่นะ <laughs> โอเคเพราะไมล์มันไล่กัน 180,000 กิโลนะฮะ 180,000 กิโลนะฮะราคาไปง่ายๆนะฮะ 149,000 บาทพอ 149,000 บาท ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทเงินเดือน10,000ซื้อถ้าไปสบายเลยฮะซื้อสบายเพราะตอนนี้เงินเดือนประมาณ10,000 8,000ยังซื้อได้เลยนะฮะสามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยมีรถใช้ช่วงนี้ฝนตกนะฮะน้ำท่วมก็สามารถที่จะ ลุยได้เลยนะครับรอบคันเลยนี่คือ Honda City 1.5V ตัวรองท็อปนะครับ นี่ฮะเป็น
คุณยิ่งยงถามว่าทำอาชีพรปภซื้อได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับรปภซื้อได้ครับไม่ต้องห่วงครับรปภซื้อได้นะฮะคือต้องบอกก่อนว่า ทำงานทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดนะครับก็อยู่ที่ว่า ทำงานลักษณะไหนแบบไหนนะครับค้าขายก็ได้ขายมะม่วงฝรั่งขายค้าขายที่มีหลักแหล่งยิ่งมีเครดิตได้ยิ่งดีนะครับสามารถซื้อได้ทุกอาชีพนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับ โอเคครับคันนี้ Honda City นะฮะ เป็น 1.5 VTEC นะครับเครื่องยนต์ 1.5 เดี๋ยวครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับสักครู่นะครับ ปึ๊บ อึ๊บ คันนี้ขับดีเลยฮะนี่ฮะ สักครู่นะฮะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งเก็บสัมภาระได้เยอะมากในลึกไปถึงนู่นเลยฮะลึกไปถึงนู่นเลยนะครับแล้วก็มียางอะไหล่ให้เห็นไหมฮะ นี่ฮะอ่างก็แห้งๆนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ส่องเลยฮะ น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยนะครับ แห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ปองปองปองนะสันหลังซ้ายขวานะครับเม็ดอาร์ตรอยพับรอยหยักมีครบมาให้หมดฝากระโปรงปองปองเลยนะฮะไม่มีหนาเลยฮะเม็ดอาร์ตนี่คู่นี้เนี่ยฮะถ้าชนมาจริงตรงนี้ไปแล้วนะฮะนี่ฮะนี่ครับ ซีลกาวอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนทะลุทะลวงมาอย่างแน่นอนนี่ฮะทั้งซ้ายทั้งขวาต้องเหมือนกันนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาต้องเหมือนกันนี่คือ Honda City ไปข้างหน้าเลยครับ
คุณออมถามว่าซื้อสดเสียแวดไหมคะ
แน่นอนครับโชว์รูมรถบ้านเราไม่ได้เสียแวตนะครับ ไม่มีเสียแวตครับ4คันนี้นะฮะซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับเราไม่ใช่รถที่แบบว่ามีแวตนะฮะเราซื้อรถบุคคลมานะครับรถคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับแล้วเป็นเกียร์โต้นะฮะย้ำเป็นเกียร์โต้ไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะฮะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสวยมากสะอาดมากกระส่องได้เลยฮะผมมองว่าภายในไปได้ห้องโดยสารอย่างนี้สะอาดมาก นะครับสะอาดสะอ้านไม่มีเลอะเลยนะฮะอาจจะมีนิดหน่อยนะตามกาลเวลาของรถนะครับเป็นรถปี 2010 นะครับลืมบอกปีไปนะฮะรถปี 2010 นะครับเลขไมล์ 180,000 กิโลนะฮะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าที่ยังตึงเป๊ะไม่ย่นไม่ยับไม่ยุ่ยไม่ขาดไม่ปริไม่แตกนี่ฮะภายในสวยมากกับราคาแค่ 149,000 บาทเท่านั้นเองฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับผมขอโปรโมชั่นพี่ชวลิตมานะครับเป็นรถเทิร์นนะฮะโละล้างสต็อกเหลือแค่ 149,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ฮะแผ่นเพจยังอยู่นะครับ เขียวเขียวปีอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็น กระจกปรับไฟฟ้านะครับทั้งหมดเลยนะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับคันนี้สวยมากกับราคาแค่ 149,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,000 กว่าบาทเองนะฮะ 3,000 ประมาณ 3,000 นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ย้ำนะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะฮะซื้อสดไม่เสียแวต 7% ครับนี่คือ Honda City นะฮะรุ่นยอดนิยมคันหนึ่งเลยฮะ GM นะฮะตัว GM ผมใช้อยู่ครับตัวนี้ นะ และรู้นิสัยไว้อย่างดีนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะสามารถปรึกษาผมได้เลยครับเจนจัดให้นะฮะ ถ้ายังไงก็จดเบอร์โทรไว้หน่อยนะฮะ 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 นี่คือคันแรกนะครับ Honda City 1.5V ตัวรองท็อปปี 2010 เลขไมล์ 180,000 กิโล ราคา 149,000 บาท ซื้อสดไม่เสียแวต 7% เครดิตดีฟรีดาวน์นะจ๊ะ มา ตัวท็อปละกันนี่ ใครไม่ชอบรองท็อปก็มาท็อปเลย สีดำเงาแวบเลยนะฮะ เงายันหลังคาเลยนะครับ คันนี้ Honda City 1.5 SV ตัวท็อปสุดเลยนะฮะ ขับดีมากนะฮะ ขับดีมากสองคันนี้ขับดีทั้งคู่เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะตรวจสอบหมดอยู่แล้วนะฮะ รถสภาพเป็นยังไงนะฮะ ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไปทำอะไรมากมายนะครับ แต่ลืมครับนิยามของรถมือสองเป็นรถที่ใช้แล้วนะครับ อาจจะมีจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นตามกาลเวลาของมัน แต่รถใช้งานดีที่สำคัญ รถเรารับประกันเรื่องการโอน 100% รับประกันเรื่องการโอน 100% นะครับถ้าโอนไม่ได้เอามาคืนเลยครับโอนได้ 100% นะครับแล้วก็เลขเครื่องเลขถังตรงหมดไม่มีเปลี่ยนเครื่องยำไมกอ ทำเครื่องมาอะไรประมาณนี้นะฮะ รถคันนี้นะฮะสีดำ ปี 2010 รอบคันเลยฮะ เลขไมล์ 160,000 กิโล 160,000 กิโลสีเงาแวบเลยนะฮะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปสุด
คุณธัญญาถามว่าถ้าสนใจลองขับลองที่ไหนคะ
มาได้เลยครับที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับ กระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับพี่ชวลิตก็ประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับดูแลดูรถมาเนี่ยผมมั่นใจว่าเกิน 30,000 คันนะครับที่พี่บอก 30,000 ผมว่าเกินผมว่าน่าจะมี 5-6 หมื่นได้นะฮะดูรถเยอะมากนะฮะเพราะว่า ทำอาชีพมาตั้งแต่หนุ่มๆนะครับนะฮะมาที่พุทธมณฑลสาย5นะครับหรือ ติดต่อหาน้องเจนได้เลยครับ 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 นะครับ add มาหาน้องเจนนะครับเดี๋ยวส่ง location ให้หรือ พิมพ์คำว่า CHAWALIT Car นี่ฮะ CHAWALIT Car นะครับขึ้นมาเลยฮะ location นะครับหรือ add มาหาน้องเจนก็ได้ครับส่งรูปรถให้ดูส่ง detail ให้ดูนะฮะเบอร์โทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มาคุยกับน้องเจนนะครับแล้วก็ทุกอย่างอยากได้แบบไหนจะซื้อสดจะไฟแนนซ์ทักเจนจัดให้มาได้เลยนะจ๊ะนี่ฮะ Honda City 1.5 HV ปี 2010 เลขไมล์ 160,000 กิโลนะฮะป้ายแดงคันนี้โอ้โหน่าจะมีรวมๆเกือบเลข 7 เลยนะฮะนี่ฮะมี ยางอะไหล่ห้อง อ่างเดิมๆเลยสีสวยกิ๊บเลยนะฮะ เอาละฮะส่องเลยฮะ ซอก สันหลังซ้ายขวานะฮะไม่มีชนแน่นอนนะฮะรอยพับรอยหยักซ้ายขวาซ้ายเป็นยังไงขวาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ราคาลืมบอกเลยนะฮะเอาไปเลยฮะลดล้างสต็อกนะฮะพี่ชลิต 159,000 บาทเอาแพงกว่าตัวท็อป10,000อะใครอยากได้ท็อปเพิ่มอีก10,000ใครอยากได้ตัวท็อปเพิ่มอีก10,000เอาไปเลย 159,000 บาท 1.5 SV เลขไมล์ 160,000 กิโลนี่ฮะภายในเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะเป็น ดูดันหน่อยนะฮะเป็น เบาะผ้าสีเทานะฮะ เลขไมล์ 160,000 กิโลนะฮะเกียร์ออโต้ด้วยครับขับสบายๆนะฮะไม่ต้องพะวงย้ำนะฮะไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะฮะนึกว่าเป็นราคาเกียร์ธรรมดาไม่ใช่นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะได้ตัวท็อปด้วยครับเป็น SV นะครับ เป็น SV นะครับโอ้โหภายในคันนี้ บอกเลยว่าใหม่ไม่ต่างจากคันเมื่อกี้เลยนะฮะ เอาไปใช้งานเลยครับ
พี่ซินดี้สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับพี่ซินดี้สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วนะฮะ โอ้โหข้างหลังนี่ตึงเป๊ะเลยฮะเบาะนะครับไม่มีขาด ยุ่ยช้ำปริใดทั้งสิ้นนะฮะนี่คือเดิมๆจากโรงงานนะครับข้างในสวยมากนะครับ เอาละนี่คือตัวท็อปเลยนะฮะตัวท็อปเลย Honda City สองคันนี้บอกเลยว่าคันไหนก็ได้คุณอยากได้รองท็อปคุณก็ไปลองท็อปคุณอยากได้ตัวท็อปก็ตัวท็อปบอกเลยว่ารถมือสองนะครับบางทีสภาพไม่เหมือนกันต้องมาดูด้วยตาเปล่านะฮะต้องมาดูด้วยตาของตัวเองนะฮะ นี่ฮะโอ้โห เนี่ยผมสตาร์ทอยู่เมื่อกี้ก็ ไม่ได้เปิดห้องเครื่องตรงนู้นใช่ไหม เนี่ยเครื่องยนต์นิ่งสนิทเลยเห็นไหมไม่มีพโยกพเยกโคเคิกเลยฮะนี่ฮะซุ้มหัวโช้คนะฮะเดิมๆเลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวา นะฮะ โอ้โห กิ๊บเลยฮะคันนี้นะฮะเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่อง VTEC ตัวนี้ดูแลง่ายมากผมบอกเลยดูแลง่ายมากและอึดถึกทน ไม่ต้องกลัวพังฮะผมขับไป เชียงใหม่ภูทับเบิกทุกปีนะฮะรถเนี่ยโฉมนี่ก็เลยฮะไม่มีปัญหาและขึ้นเขาลงห้วยสบายเพราะเครื่องยนต์ 1,500 ซีแรงม้าดีมากนะครับแรงบิดแรงอัดดีมาก โอ้ยร้อน นี่คือ Honda City เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องฝั่งนี้หน่อยฮะเมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับให้ดูกันชัดๆทั้งสองคันเลยฮะจะได้ไม่น้อยหน้ากันเมื่อกี้ตัวท็อป อันนี้ตัวรองท็อปนะฮะ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยฮะนี่ฮะสตาร์ทอยู่นะครับ ไม่มีขยโยก โคเคกแรงสิ้นนะเครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งๆเลยนะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีนะครับน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ เนี่ยแก้มขวาแก้มซ้ายนะครับ คานหน้าเดิมๆแห้งๆนะครับ โอ้โหนะฮะสติกเกอร์นะฮะ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับนี่ฮะ เคาะหน่อย <laughs> ให้รู้ว่ามันบางเดิมนี่คือเครื่องยนต์ 1.5 VTEC ที่ดูแลง่ายมากๆนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ generation ที่พัฒนามาแล้วนะครับ ปรับเอาละมาทางนี้ต่อนะฮะคันนี้ 149,000 บาท คันนี้ 159,000 บาทอยากได้คันไหนจับจองได้ทั้ง2คันเลยนะฮะรถล้างสต็อกไปเลยแสนกว่าบาทจัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าจัดไม่ได้ถึงแม้จะปี 2010 ทั้งคู่นะฮะปี 2010 ทั้งคู่จัดไฟแนนซ์ได้ทั้งคู่นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนเงินต้มประมาณ 3,000 แต่ถ้าใครอยากซื้อสดย้ำเลยนะฮะเมื่อกี้มีลูกค้าถามมานะไม่เสียแวต 7% ทั้ง2คันนะครับมีเล่มทะเบียนจริงให้ดูทุกๆคันในโชว์รูมรถบ้านชวลิตนะครับสามารถไปโอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศเลยนะฮะ เรากล้ารับประกันเรื่องการโอนทุกข้อนะฮะโอนได้ที่ขนส่งนะฮะถ้าโอนไม่ได้นะครับติดปัญหาอะไรมาหาผมครับเล่มทะเบียนรถ2คันนี้เลขเครื่องเลขถังตรงหมดเพราะว่าเครื่องเดิมๆบล็อกเดิมจากโรงงานแน่นอนครับกับเจ้า Honda City 1.5V กับ 1.5 HV 1.5V 149,000 บาท 1.5 HV ตัวท็อป 159,000 บาทรักใครชอบใครจัดไปเลยผมว่า2คันนี้ perfect เอาละ ซิตี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับกับแบรนด์หลักแบรนด์ใหญ่เรามาดูแบรนด์รองกันบ้าง แสนกว่าบาท <laughs> แสนกว่าบาท สองคันนี้นะฮะ สองคันนี้ก็ แตกต่างกันวาระเลยครับคนละสปีชีส์เลยนะแต่ต้องบอกกันว่าตามหัวข้อที่เราเกริ่นไปนะครับเรามาลดล้างสต็อกสำหรับรถเทิร์นกับเรามานะครับแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะซึ่งถ้ามีตังแสนกว่าบาทนะฮะ กันแดดกันฝนนะฮะสบายๆชิวๆได้หมดทั้ง4คันนะฮะเอาละฮะสองคันนี้ก็จะมีเจ้า Ford Focus นะครับเป็นเครื่อง 1,600 1.6 Trend นะฮะ 1.6 Trend ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูสักครู่นะฮะ Ford Focus ถูกต้องฮะ 1.6 Trend ปี 2013 เลยนะฮะปี 2013 เลยฮะเลขไมล์แค่ 130,000 กิโลมาเลย เลขไมล์แค่ 130,000 กิโล นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ นี่ถือว่าเครื่องนิ่งผมคิดว่าดับอยู่เนี่ยนี่สตาร์ทอยู่เนี่ย ถือว่าระบบเผาผลาญการเผาไหม้ของรถยนต์คันนี้สมบูรณ์แบบมากเพราะว่าผมคิดว่าดับอยู่พอมาจับปุ๊บมันสั่นเบามากเลยนะฮะมันสั่นเบามากเลยนะฮะคันนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับเป็นรถแฮชแบ็กนะครับ เป็นปี 2013 นะครับเครื่อง 1,600 นะครับเลขไมล์ 130,000 กิโลเลขไมล์ 130,000 กิโลได้สีขาวนะฮะ ราคาป้ายแดงก็แพงเหมือนกันฮะวันนี้เอาแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทเหลือแค่188พอ 118,000 บาท 118,000 บาทนี่คือ Ford Focus เครื่อง 1,600 1.6 Trend นะครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
110,000 188,000 บาทโทษทีฮะ188,000 บาทนะฮะ Ford Focus นะฮะ188,000 บาทนะฮะมาข้างในเลยฮะ คันนี้ภายในบอกเลยว่าเอี่ยมฝุดๆ <laughs> เอี่ยมจริงอ่ะดูฮะเป็นเบาะหนังด้วยนะฮะเลขไมล์เพียงแค่2เลยฮะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม
ไม่เห็นครับต้องกดปุ่มหน่อยครับ
สักครู่นะฮะ
ปุ่มโอเคครับ
โอเค เจอยัง มาแล้วฮะ130,000โอ้โหสายตาเราต้องใส่แว่นจริงๆว่า130,000 กิโลนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ระบบฟังก์ชันดีมากนะฮะวัดควรขับบอกเลยว่าคันนี้ขับดีมากนะฮะเป็นเบาะหนังดำด้ายดำนะฮะเกียร์ออโต้นะฮะย้ำว่าเกียร์ออโต้ขับสบายๆชิวๆเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ โอ้โหคันนี้ภายในนี่เอี่ยมมากเลยนะฮะเอี่ยมเลยนะฮะเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ นี่ฮะแต่คันนี้นะฮะผมย้ำว่าคันนี้ขายสดเท่านั้นนะครับเฉพาะคันนี้นะฮะขายสดนะครับ 188,000 บาทได้ Ford Focus ใช้นี่ฮะ เบาะหลังนี่ไม่มีใครนั่งเลยเดี๋ยวฮะ หนังดำด้ายแดงตึงเป๊ะเลยนะฮะ โอ้โหประตูแผงประตูนี่สวยงามเลยนะครับสวยงามขับดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญฮะ body เขาแบบแข็งแกร่ง ทนทาน แข็งแกร่งมากนะครับ เวลา แบบเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ สามารถที่จะ safety เราได้เยอะเลยนะฮะเพราะว่า แข็งแกร่งเหมือนรถพวกรถยุโรปเลยนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยนะฮะ สักครู่นะครับ จืดเอาละ นี่ฮะสตาร์ทอยู่นะฮะเครื่องนิ่งกิ๊บเลยครับ เครื่อง1,600นะฮะเครื่องยนต์เกียร์นี่เต็มบล็อกเลยนะครับ เต็มบล็อกเลยนะครับ โอ้โห นะฮะ อ่ะส่องเลยฮะ น็อตเคยขยับมานะฮะ ผมบอกตรงเลยแต่ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับเพราะคานหน้าเดิมนะครับ มีทำฝากระโปรงมานะครับ มีการขันมานะครับเดี๋ยวเราก็พูดตามตรงเรียนตามตรงนะครับ นี่เพราะเป็นรถ turn มานะครับ เราก็ต้องตามสภาพนะครับ เพราะเราไม่ได้บอกว่าไปซื้อกับทางที่ลูกค้าที่แบบว่า แบบเขาเรียกไงอ่ะแบบไป เอารถกับที่แบบลูกค้าที่ไป turn โชว์รูมรถป้ายแดงอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดตามระยะอะไรเงี้ยนะครับเป็นรถที่เขาเอามาใช้งานแล้วก็มา turn กับเราไปนะครับเหมือนมือสองมาแลกมือสองนะครับแต่ถ้าเป็นรถมือสองมาแลกมือหนึ่งเนี่ยบางทีรถตรงนั้นอาจจะสวยๆเยอะนะครับเอาละฮะนี่คือ Ford Focus นะครับ 1.6 Trend นะครับปี 2013 นะครับเลขไมล์ 130,000 กิโลนะฮะ ราคาป้ายแดงน่าจะประมาณคันนี้น่าจะมี 7-8 แสนแน่นะ 7-8 แสนนะวันนี้นะฮะขายสดเท่านั้นนะฮะย้ำนะฮะขายสดเท่านั้นที่จริงตั้งราคาไว้ 200,000 กว่าบาทเลยนะฮะวันนี้เหลือแค่188พอ 188,000 บาท แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ ใครโทรมาครับ โทรมาหาน้องเจนจัดให้ได้ไหมครับได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 095-737-9594 จดไว้เลยนะฮะ 087-767-6767 นี่คือ Ford Focus 1.6 Trend นะครับราคาขายสดเท่านั้นนะฮะ 188,000 บาทรับประกันการโอนเลยนะฮะว่าโอนได้ที่ขนส่งทั่วประเทศได้อย่างแน่นอนนะครับ188,000 บาทเอาละฮะงบน้อย ลบน้อยงบน้อยอะไรบ้างอะ ราคาแสนกว่าบาทเหมือนกันนะฮะงบน้อย ประหยัดน้ำมัน คล่องตัว ใช้งานง่าย ตัวท็อปโอ้โหไงมาครบเลยนะฮะนี่คือ Nissan March 1.2 VL ตัวท็อปสุดนะฮะตัวท็อปสุดและไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะฮะนี่คือตัวท็อปสุดนะฮะมันเป็นสีอะไรวะเนี่ย
เผือกครับ
สีเทาอมชมพูนิดๆใช่ไหม
เผือกครับ
สีเผือก
ใช่ครับ
อ๋อเขาเรียกสีเผือกเหรอ
อืม
มันมีเล่มเขียนสีเผือก <laughs> มัน ในเล่มตีสีเทาครับในเล่มตีสีเทาแต่มันเหมือนกับอมชมพูหน่อยๆนะครับรถคันนี้เป็นปี 2012 นะฮะรถปี 2012 นะครับเลขไมล์นะฮะแค่ 110,000 โลเอง 110,000 โลนะฮะราคาพี่ชลิตตั้งไว้ 188,000 บาทไม่ขายตอนแรกขายเท่ากันไม่ขาย เอาเร็วๆเลยนะฮะนิสสันมาร์ชเร็วๆเลยนะฮะ 158,000 บาทพอ 158,000 บาทได้ตัวท็อป 1.2 VL ปุ่ม push start แอร์ดิจิตอลรอบคันเลย
คุณสุวิทย์ถามว่ารถพวกนี้ซื้อไปต้องซ่อมอะไรไหมครับ
ไม่ต้องซ่อมครับเอาไปใช้งานได้เลยเราตรวจสอบก่อนที่จะส่งมอบรถอยู่นะฮะว่ารถทุกคันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับรถขับดีทุกคันไม่ต้องห่วงครับถึงแม้จะเป็นรถเทิร์นนะครับแล้วก็เป็นรถที่เรามาล้างสต็อกเนี่ยรถทุกคันสามารถใช้งานได้หมดทุกคันนะครับเอาละนี่ฮะ นี่คือนิสสันมาร์ชนะครับ ส่องไปลึกๆเลยฮะโอ้โห นี่ฮะ ห้องโดยสารก็ถือว่าไม่เล็กนะฮะ แล้วก็กระทัดรัดนะฮะน็อตเนิตไม่ขยับเห็นไหมฮะน็อตเดิมๆนะฮะสันหลังซ้ายสันหลังขวารอยพับรอยหยักเม็ดอาร์ตคมกริบเลยนะครับคันนี้สวยครับคันนี้สวย กับราคาแค่ จาก188ไม่ขายครับพี่ชลิตขายแค่ 158,000 บาทพอ 158,000 บาทที่สำคัญนี่ฮะอ่างเดิมด้วยนะฮะอ่างเดิมๆมียางอะไหล่ให้นะฮะ ป้องป้องหน่อย ป้องป้องนี่ฮะอ่างเดิมๆเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นรถเทิร์นนะฮะเราขายตามสภาพนะครับแต่เราต้องตรวจสอบก่อนที่ส่งมอบรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับภายในสวยฟิ้งๆเลยนะฮะเลขไมล์นะฮะ อ่ะส่องเลยฮะ110,000 กดได้ยังเอาละ จึ๊กจึ๊ก ตึงอยู่ข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
118,000 กิโลเองนะฮะเนี่ยลองหากุญแจนะกุญแจที่ผมนะฮะ เป็นแอร์ดิจิตอลฮะส่องตรงแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะฮะแล้วก็มีจอนะครับจอ touch screen นะครับเขาเปลี่ยนจอมาใหม่ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะฮะตัว top เลยนะฮะแล้วก็ทั้งปรับข้างไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งนั้นนะฮะตัวท็อปแล้วนะฮะ รถสวยครับคันนี้นะฮะกับราคา 158,000 บาทมาก่อนได้ก่อนเลยครับตัวท็อปด้วยนะฮะข้างหลังบอกเลยว่าใหม่กิ๊บไม่มีใครนั่งเลยฮะไม่ตึงเป๊ะเลยฮะไม่มีนั่งแบบช้ำยู่ยี่เลยนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าดีอย่างครับนั่งสบายนะครับไม่เมื่อย แค่ดูแลยากนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราดูแลเป็นเราก็อยู่กับมันได้ยาวๆนะครับ
คุณธัญญาบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดสนใจจะทำไงดีคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> สวัสดีครับคุณธัญญาครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรเอ่ยนะฮะแล้วก็
เพชรบูรณ์ครับ
อะไรนะฮะ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนตำบลไหนอำเภออะไรนะครับสามารถซื้อรถกับเราได้นะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจากไฟแนนซ์นะครับซื้อสดนะครับก็จองมานะฮะจองมา 20,000 นะฮะปิดการขายให้เลยนะครับทั้ง4คันนี้นะฮะแล้วก็วันไหนมารับรถก็ติดต่อน้องเจนมานะครับจดเบอร์ไว้หน่อยนะจ๊ะ 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 add มาจ้ะ add มาหาน้องเจนนะครับส่งสติกเกอร์มานะครับแล้วก็ capture ผมไว้นะ <laughs> แล้วก็ส่งมาว่าดูคลิปนี้มานะฮะดูคลิปนี้มาเพราะบางทีถ้าไม่ได้ดูคลิปที่ผมแบบลดราคาหรือว่าไม่จะเป็นพี่ชวลิตนะครับหรือแอดมินแบ็กน้องนัท แน่นอนเซลเค confirm หรือผมเจนจัดให้นะครับบางทีเราได้ราคาพิเศษมานะครับในไลฟ์นั้นๆนะครับแล้วพอ walk มาถ้าไม่ได้ capture ไว้ดูไว้บางทีราคาอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ราคาบางทีเรามีโปรโมชั่นมาปุ๊บเนี่ยเราจะ อยู่ในไลฟ์นั้นนะ capture มาแล้วมาคุยกันราคากันอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรตำบลอะไรเหนือใต้ออกตกสามารถซื้อกับเราได้หมดเลยแม้แต่ลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับผมซื้อกับลูกค้าต่างประเทศมาหลายคนแล้วนะครับ โทรมาไลน์มาหาผมตีหนึ่งตีสองแต่ผมเป็นคนดูบอลนะครับก็เลยสามารถคุยได้ก็โอนจองมา 50,000 100,000โดยที่ไม่เห็นรถเลยนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับที่จองกับน้องเจนจัดให้นะครับ ก็จดเบอร์ไว้ฮะแล้วก็ add มาครับเรามาคุยกันนะครับว่าอยากซื้อลักษณะไหนอยากจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสด ได้หมดนะฮะได้หมดเลย
แล้วถ้ากรณีจองมาแล้วจัดไม่ผ่านคืนเงินจองให้ไหมคะ
คืนเงินจอง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่ต้องห่วงครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแน่นอนลืมบอกไปนะฮะคันนี้นิสสันมาร์ชที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะจ๊ะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 3,000 เองนะจ๊ะ ประมาณ 3,000 เนี่ยนะจ๊ะอ่ะส่องกันเลยจ้ะนี่ฮะเครื่องยนต์3สูบนะครับเครื่องยนต์3สูบ นี่ฮะคานเดิมๆแห้งๆเลยนะครับไม่มีเงาไม่มีแวบมาสติกเกอร์อยู่ครบ นะน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับ ดีดให้ฟังเสียงเป็นสังกะสีหน่อย ผมดีดอย่างนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า เราดีดเพื่อให้รู้ว่ามันบางเดิมจริงๆนะฮะมันไม่ได้หนานะครับซุ้มหัวโช้คนะฮะมีซีลกาวสีไข่มีแผ่นเพจด้านซ้ายเป็นยังไงด้านขวาต้องเป็นเยี่ยงนั้นนะฮะแต่แผ่นเพจมันจะมีแผ่นเดียวนะฮะฝั่งนู้นไม่ได้มีนะฮะ นี่ฮะส่องกันเลยฮะส่องเข้าไปเลยนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมเลยนะฮะ คันนี้สวยครับกับราคาแค่ 158,000 บาทจากที่พี่ชลิตตั้งไว้นะฮะ ใครไม่ได้ดูคลิปนี้อยู่ดีเข้ามาจะเป็นราคานี้เลยนะฮะ 188,000 บาท ดูคลิปนี้ capture น้องเจนเอาไว้นะครับ capture น้องเจนเอาไว้เอาไปเลยครับ 158,000 บาทพอ 158,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดไม่เสีย VAT 7% ได้ทั้งสิ้นนี่คือนิสสันมาร์ช 1.2 VL ตัวท็อปสุดนะฮะได้ตัวท็อป นะครับ ได้ปุ่ม push start ได้แอร์ดิจิตอล นะครับ ได้ราคาถูก <laughs> ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Honda ไอ้ไม่ใช่ Nissan March 1.2 VL นะฮะปี 2012 เลขไมล์ 110,000 โล ราคา 18,000 ไม่ขายนะฮะไม่ขายเอาแค่เร็วๆเลยฮะ 158,000 บาทพอได้ตัวท็อปด้วยนะฮะ 158,000 บาทแต่ถ้าใครอยากได้ Ford Focus คันนี้ 1.6 Trend ปี 2013 เลขไมล์ 130,000 กิโลคันนี้ขายสดนะครับย้ำว่าขายสด4 คันที่ไลฟ์สดนี่เป็นเกียร์ออโต้หมดนะฮะ ไลคันนี้ราคา 188,000 บาทนะครับ 180,000 บาทขายสดเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าขับดี แอร์เย็นช่วงล่างแน่น กิ๊บเอาละ สองคันนี้นะก็จะเป็น signature ของคลิปนี้เช่นเดียวกันนะฮะ Honda City นะฮะ คนถามหามาเยอะนะครับตัวโฉมนี้นะครับสองคันนี้นะฮะเป็นรถ turn นะฮะเรามาลดล้างสต็อกให้ลูกค้านะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนเลยครับพี่ชลิตหั่นราคาสุดพิเศษไปนะฮะหั่นจนเข้าเนื้อหมดแล้วนะฮะ คันนี้ด้านซ้ายมือผมนะก็กับเจ้า Honda City 1.5V ปี 2010 ปี 2010 นะครับ เลขไมล์180,000 กิโลนะครับ คันนี้ราคาแค่ 240,000 ไม่ใช่ครับ 149,000 บาท 149,000 บาท ใครอยากได้ตัวท็อป 1.5 HV นะฮะ ปี 2010 เช่นเดียวกันครับ เลขไมล์160,000 กิโล ได้ตัวท็อป ได้สีดำนะฮะ เพิ่มอีกหมื่นนะครับ ได้ตัวท็อปครับ 159,000 บาท เท่านั้นพอนะฮะ รักใครชอบใครสี่คันนี้ได้หมดเลยนะครับ กับเจนจัดให้นะฮะ ถ้าอยากสนใจนะครับ ติดต่อน้องเจนมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 095-737-9594 หรือ 087-767-6767 แอดมาหาน้องเจนได้เลยนะครับสี่คันนี้ฝากด้วยครับ อย่าลืมทักมานะจ๊ะ ซื้อสดจะไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะจ๊ะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ